ภาวะต้อ จุดเริ่มต้นของดวงตา จุดจบของการมองเห็น แสงแดด แสงไฟ แสงสีฟ้าจากจอมือถือ ภัยร้ายใกล้ตัว แสงสว่างที่มาพร้อมกับภัยมืด จากไอแคร์ที่สุดของการดูแลดวงตา ต่อยอดความสำเร็จสู่การคิดค้นและพัฒนาสูตรใหม่ ที่ให้ผลลัพธ์มากกว่าเดิมถึง 3 เท่า กับ Well U Astaxanthin Plus DHA ดูแลครบจบในเม็ดเดียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าในยุคสมัยนี้ค่ะโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยถือได้ว่ามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะด้วยวิถีชีวิตยุคใหม่ค่ะทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับคนที่อยู่ห่างไกลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นผ่านมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะคะและสิ่งหนึ่งนะคะที่เราใช้งานมากกว่ามือถือคืออะไรรู้ไหมคะนั่นก็คือดวงตาของเราเนี่ยแหละค่ะทำงานหนักมากขึ้นนะคะเพราะว่าต้องสู้กับแสงสู้กับลมสู้กับควันไหนจะฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 อีกนะคะแล้วก็ต้องสู้กับแสงแดดค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจ้องหน้าจอนานๆอันนี้ก็ต้องสู้กับจอคอมพิวเตอร์จอมือถืออีกด้วยนะคะทำให้ทุกวันนี้ค่ะคนเราเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพดวงตากันเป็นอย่างมากเลยนะคะเป็นมากขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้นกว่าเดิมด้วยและหนึ่งในปัญหาที่เราเป็นกันบ่อยๆนะคะนั่นก็คือตาแห้งตาล้าแสบตานั่นเองค่ะตรงนี้แหละจะนำไปสู่ภาวะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมหรือร้ายแรงจนเป็นโรคต้อต่างๆนานาได้นะคะอาการที่หลายๆคนมองข้ามแบบนี้มันเกิดจากภาวะของดวงตาของเราค่ะที่ต้องทำงานอย่างหนักจริงๆใหม่ Well U Astaxanthin Plus DHA ที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมด้วยสารสกัดคุณภาพ 8 ชนิดเพื่อดูแลดวงตาคุณในทุกๆวัน ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะคะอาจารย์เดือนแพทย์หญิงณัฐพรสมสนิทค่ะเป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านของสาขาจักษุแพทย์นะคะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาดวงตาของเรากันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าพูดถึงเรื่องของดวงตาแล้วถือได้ว่าเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากจริงๆเลยนะคะดวงตาเราเนี่ยถูกทำร้ายจากอะไรที่อยู่รอบๆตัวได้บ้างคะ
ใกล้ชิดที่สุดก็คือพวกสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ในมลภาวะของเราทั้งหลายต่างๆ ฝุ่นแดดลมควัน อย่างเช่นคอมพิวเตอร์
ค่ะ
แท็บเล็ต มือถือนะคะ แล้วก็สิ่งพวกนี้ค่ะก็คือทำให้เราใช้สายตาที่มากขึ้น
ทีนี้เราจะต้องดูยังไงคะว่าเอ๊ะตอนนี้เราเริ่มผิดปกติแล้วความสามารถในการมองเห็นของเราลดลงแล้วมันจะมีสัญญาณอะไรบอกสัญญาณอะไรเตือนไหมคะ
เอาจริงๆ ถ้าเรารู้สึกว่าอาการเราอะค่ะ เริ่มมีอาการเหมือนตาแห้ง ลืมตาไม่ค่อยได้ แล้วก็สู้แสงไม่ค่อยได้ หรือรู้สึกตามันละลาพร่าๆเราไม่ต้องรอจนเป็นเยอะค่ะ
ค่ะ
พบจักษุแพทย์ก่อนก็คือจะดีกว่า
อ๋อ
เนื่องจากว่าอาการตาแห้งเองอะค่ะ มันมีในหลายระยะค่ะ เช่น ระยะเป็นน้อย ปานกลางหรือมาก ถ้าเรารอจนมันเป็นเยอะขึ้น การรักษามันต้องใช้เวลาเยอะขึ้น แล้วก็อาจจะต้องใช้ยาต่างๆที่มากขึ้น
อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนสงสัยกันต้อกระจก
ต้อกระจกอะค่ะตามปกติแล้วคือใครก็ตามที่อายุยืนทุกคนก็เป็นหมดโดยส่วนมากนะคะโดยมีปัจจัยที่กระตุ้นก็คือเป็นแสงแดดที่กระตุ้นทำให้มันเป็นมากน้อยต่างกันในแต่ละคน
และถ้าพูดถึงวุ้นตาเสื่อมล่ะคะ คือบางครั้งเนี่ยคุณหมอเขาจะวินิจฉัยมาวุ้นตาเสื่อมหลายคนก็งงนะคะ แล้วก็กลัว
เนื่องจากอาการที่คนไข้ไปหาค่ะในกลุ่มนี้คนไข้จะบ่นด้วยอาการว่ามีหยักไย่หรือมีจุดๆลอยไปลอยมาเหมือนลูกน้ำแต่ว่าภาพอะทางภาพยังมองได้ปกติ
เรานึกถึงคำนี้เลย จอประสาทตาเสื่อม หลายคนบอกว่าถ้าเจอคำนี้ขึ้นไปแล้วแบบเฮ้ย ฉันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะมันเกิดขึ้นตามวัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นตามวัยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นกับทุกคนแต่ว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็คือยังไม่ได้มีการรักษาที่แบบจนหายขาดได้แต่คือมันจะมีจอประสาทตาเสื่อมแบบชนิดแห้งกับเปียกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะมีการรักษาที่เฉพาะเจาะจงในแต่ละโรคไปซึ่งอันนี้ต้องปรึกษาจักษุแพทย์เฉพาะทางอีกทีนึงด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นฟังแบบนี้แล้วนะคะเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมคิดเหมือนกันว่าอย่าเป็นเลยสักโรคหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของกลุ่มโภชนาการที่ดีนะคะคือเราควรจะต้องทานอะไรเพื่อจะได้ดูแลสุขภาพดวงตาของเราบ้างคะ
ใช่ ค่ะ เราก็ควรจะรับประทานอาหารที่ประกอบไปด้วยกรดไขมันที่มีคุณภาพดีค่ะก็คือเป็นกลุ่มพวก
ค่ะ
DHA โดยเฉพาะพวกที่มีโอเมก้า 3 อะค่ะเพราะว่าจะไปช่วยบำรุงอย่างพวกจอประสาทตาแล้วก็ช่วยรักษาเรื่องตาแห้งได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อาหารที่มีสารสกัดที่ประกอบไปด้วย astaxanthin เพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะนอกจากนี้ก็คือยังแนะนำให้ทานอาหารพวกกลุ่มที่เป็นเบอร์รี่ต่างๆเพราะว่าจะมีพวกคอลลาเจนนะคะไปเสริมสร้างพวกเส้นเลือดขนาดเล็กได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะสำหรับอาจารย์เดือนนะคะแพทย์หญิงณัฐพรสมสนิทค่ะที่มาให้ความรู้เรื่องของวิธีการดูแลดวงตาของเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
ภาวะต้อ จุดเริ่มต้นของดวงตา จุดจบของการมองเห็น แสงแดด แสงไฟ แสงสีฟ้าจากจอมือถือ ภัยร้ายใกล้ตัว แสงสว่างที่มาพร้อมกับภัยมืด จากไอแคร์ที่สุดของการดูแลดวงตา ต่อยอดความสำเร็จสู่การคิดค้นและพัฒนาสูตรใหม่ ที่ให้ผลลัพธ์มากกว่าเดิมถึง 3 เท่า กับ well u astaxanthin Plus DHA ดูแลครบจบในเม็ดเดียว
แต่ถ้าพูดถึงการดูแลดวงตาด้วยโภชนาการที่ดีแล้วนะคะทุกวันนี้ค่ะด้วยความสามารถทางด้านของเทคโนโลยีและการคิดค้นพัฒนาสารสกัดที่มีส่วนช่วยในการดูแลได้ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นและตรงจุดได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะไปทำความรู้จักกับสารสกัดชนิดนี้กันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณเอพศวัตรเหลืองวิไลแล้วนะคะเป็นทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์ เวลยู แอสต้าแซนธิน Plus DHA ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณก้อยสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องถามคุณเอก่อนเลยได้ยินชื่อของแอสต้าแซนธินมานานแล้วนะคะอยากจะรู้เหมือนกับคุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะว่าสารสกัดชนิดนี้มีความสำคัญยังไงคะ
ครับ ตามงานวิจัยเนี่ย ระบุไว้ว่าการทานแอสต้าแซนธินในปริมาณ 6 มิลลิกรัมนะครับ
ค่ะ
จะช่วยเรื่องของการลดอาการเมื่อยล้าจากการใช้สายตาในการจ้องคอมพิวเตอร์และก็โทรศัพท์เป็นเวลานานๆแอสต้าแซนธินเราเนี่ยนะครับเป็นสารสกัดจากสาหร่ายฮีมาโตคอคคัสพลูวิเอลิสนะครับซึ่งเขาเป็น สาหร่ายน้ำจืดเซลล์เดียวขนาดเล็กนะครับหรือว่า
ค่ะ
microalgae นะครับเป็นสายพันธุ์เฉพาะที่มีสีเขียวนะครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีความสามารถในการที่จะปรับตัวให้ตัวเขาเองสามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง 20 ปี
โอ้โฮ
นะครับ แม้กระทั่งในสภาวะที่เขาอยู่เนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่เอื้ออำนวยต่อการเติบโต
ค่ะ
เช่นขาดน้ำขาดอากาศรวมทั้งต้องทนต่อแสงแดดและก็ความร้อนนะครับ
ค่ะ
ด้วยความที่ตัวเขาเองเนี่ยนะครับไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้ก็เลยต้องสร้างผนังเซลล์ให้มันหนาขึ้น
อื
แล้วก็แปลงสภาพตัวเองเป็นสีแดง
ม
นะครับเพื่อคอยป้องกันสารอนุมูลอิสระนะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับเราเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระหรือแอสต้าแซนทีนครับ
ค่ะ เอ๊ะแบบนี้แล้วมันดีต่อดวงตาเรายังไงบ้างคะ
ครับแอสต้าแซนทีนเนี่ยนะครับเป็นสารสกัดแคโรทีนอยด์นะครับซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
และเขาเนี่ยมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าโคเอนไซม์ Q10 ถึง 800 เท่านะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็สูงกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่านะครับ
อืม
ขับรถบางทีเจอแสงเนี่ยมันจะสะท้อนเข้ามาในด้านตา ตาแล้วก็จะพร่าจะมัว มีอาการแสบ และเคืองตา ต้องไปเช็ดตาตลอดเวลา มันมีน้ำตาไหล บางครั้งเจอแอร์บ้างอะไรบ้าง มันจะทำให้ตานี่แห้ง พอแห้งปุ๊บมันก็จะแสบตา หมอก็ให้ยา มาหยอด มันก็ดีขึ้นเป็นระยะระยะ พอหมดฤทธิ์ยามันก็ เหมือนเดิมใหม่ๆได้ทานอาหารเสริม เยอะมากทานทีประมาณ 6 เม็ด แล้วมันก็ไม่ดีขึ้น ตั้งแต่ได้ทานเวลยูเอสตารู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลย ทานแค่วันละ1 เม็ด ก็เพียงพอแล้ว
ปกติทำงานวันละ 8 ชั่วโมงนะคะ หรือว่ามากกว่า ใช้ทั้งมือถือแท็บเล็ต PC โน้ตบุ๊กนะคะ พอกลับบ้านมาก็อยากจะพักผ่อนสายตา แต่ก็อดไม่ได้ค่ะ ที่ไปดูซีรีส์ดูละคร อาการแสบตาเคืองตา ตาแห้งก็ตามมา เลยไปพบแพทย์ค่ะ คุณหมอก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอดนะคะ ช่วงแรกๆก็จะมีอาการดีขึ้น แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้มาเจอกับ Well U Asta ค่ะ ซึ่งทานไปได้ไม่นานนะคะ อาการระคายเคืองตาแสบตาตาแห้ง ลดลงเยอะเลยค่ะ
วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณเอพศวัตรเหลืองวิไลทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์ Well U Astaxanthin Plus DHA ค่ะที่มาให้รายละเอียดกับเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณก้อยครับ
คุณผู้ชมคะก่อนจากกันวันนี้นะคะอยากให้ทุกท่านเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะคะอย่าลืมนะคะว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยาผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพวกเราถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ